สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมมะละกอเมน และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า You Got Me ไทเลอร์หนุ่มหล่อหน้าตาดีที่มีแฟนสาวสุดสวยอย่างอลิสัน และเธอนั้นก็เพิ่งย้ายมาในแคลิฟอร์เนียได้ไม่ถึง 6 เดือน ความรักของทั้งสองคนกำลังเป็นไปด้วยดี จนถึงจุดจุดหนึ่ง ไทเลอร์ก็อยากนอนกับอลิสัน เพราะเขาคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว แต่อลิสันนั้นก็อยากให้เขารอไปก่อน ในงานปาร์ตี้ที่บ้านของลิเดีย ในตอนที่ไทเลอร์และอลิสันแยกย้ายกันไปสนุกสนาน อยู่ๆก็มีผู้ชายเข้ามาเจ๊าะแจ๊ะกับเธอ เมื่อเห็นแบบนั้นไทเลอร์ก็เดินเข้าไปหา แต่อลิสันก็รีบแนะนำให้ทั้งสองคนได้รู้จักกัน ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็มีชื่อว่าเชด เมื่อแนะนำเสร็จ เธอก็รีบพาไทเลอร์เดินออกมาทันที ไทเลอร์ก็พยายามถามเกี่ยวกับผู้ชายคนเมื่อกี้ แต่อลิสันก็ไม่ได้บอกความจริงกับเขา และในระหว่างที่ไทเลอร์เดินไปเอาเครื่องดื่ม ผู้ชายคนเมื่อกี้ก็เดินมาหาเขา ชายคนนั้นเข้ามาพูดกับไทเลอร์ประมาณว่า เหมือนเขานั้นเคยเป็นแฟนเก่าของอลิสัน เมื่อไทเลอร์ได้ยินเช่นนั้น เขาก็รู้สึกอยากอัดหน้าชายคนนั้นทันที แต่เขาก็พยายามเก็บอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ และก็ได้เดินไปที่ห้องน้ำซึ่งในตอนนั้นเขาก็ได้เจอกับสาวสวยคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลหญิงสาวคนนั้น เธอมีชื่อว่าฮอลลี่ ทั้งสองคนได้ทำความรู้จักกันอยู่พักหนึ่ง แล้วก็แยกย้ายกันไป ทางด้านของอลิสันก็กำลังตามหาไทเลอร์อยู่ เธอมาพบไทเลอร์ที่นั่งอยู่ด้านนอกของปาร์ตี้ เธอจึงถามไทเลอร์ว่าเป็นอะไร แต่ด้วยความที่ไทเลอร์เมา เขาก็เลยถามอลิสันว่าเธอเคยนอนกับมันหรอ และหันไปเรียกผู้ชายคนนั้นที่เจอ และก็พูดออกมาว่า เฮ้ย นายมีอะไรจะบอกฉันเกี่ยวกับแฟนฉันอีกไหม อลิสันที่เห็นแบบนั้นก็พยายามห้าม และก็รีบพาไทเลอร์ออกมา เธอพยายามไล่ให้ไทเลอร์กลับบ้าน แต่ไทเลอร์ก็ได้พูดออกไปว่า ที่เธออยากให้ฉันกลับบ้าน เพราะว่าเธออยากอยู่กับไอ้นั่นใช่ไหม เธอนอนกับมันแต่เธอไม่ยอมบอกกับฉัน อลิสันที่ได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมาก เธอก็เลยบอกเลิกกับไทเลอร์ทันที เมื่อเป็นแบบนั้นไทเลอร์ก็เดินกลับบ้านด้วยความเสียใจ ระหว่างทางเขาก็ได้เจอกับฮอลลี่ที่กำลังจอดรถอยู่พอดี เขาก็เลยใช้โอกาสนั้นเข้าไปทักทายเธอ ฮอลลี่ที่เห็นไทเลอร์เศร้าๆ เธอก็เลยชวนเขาขึ้นรถและพาไปเที่ยวต่อ ทั้งสองคนเต้นกันอย่างสนุกสนาน จนฮอลลี่ได้ให้ไทเลอร์กินยาบางอย่างเข้าไป และในคืนนั้นพวกเขาก็ได้อิกันอย่างเมามัน เช้าวันต่อมา ไทเลอร์ตื่นขึ้นมาในบ้านของฮอลลี่ เขาสังเกตเห็นว่าบ้านของเธอหลังใหญ่มาก ไทเลอร์จึงเดินออกไปสำรวจ ระหว่างนั้นเขาก็ได้เจอกับฮอลลี่ที่กำลังดูรูปถ่ายตัวเองอยู่ ไทเลอร์เดินเข้าไปหาเธอ และได้ชมว่าเธอมีพรสวรรค์เรื่องนี้มาก เมื่อได้ยินเช่นนั้น เธอจึงบอกกับไทเลอร์ว่ามีอะไรจะอวด เมื่อพูดจบ เธอก็ได้พาไทเลอร์ไปดูแชมเปญที่อยู่ในตู้โชว์ และเธอก็ได้หยิบมันไปหนึ่งขวด หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เล่นด้วยกัน เล่าชีวิตในครอบครัวให้กันและกันฟัง แฮลลี่เธอบอกว่าพ่อของเธอเสียชีวิตแล้ว เธอมีแม่เลี้ยง แต่แม่เลี้ยงของเธอก็อยู่ต่างประเทศ แล้วไทเลอร์ก็ได้เล่าเรื่องของตัวเองให้เธอฟัง เขาบอกว่าพ่อของเขาไม่มีตัวตน แม่ก็ทำงานทั้งวัน เขาอยู่แต่กับน้องสาว แต่น้องสาวของเขาก็ยังเด็กมาก เหมือนกับว่าน้องสาวของเขามีเขาอยู่แค่คนเดียว หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ออกไปว่ายน้ำกัน ฮอลลี่บอกกับไทเลอร์ว่าเธอชอบที่เธอได้อยู่กับเขาเพราะว่ามันเป็นตัวของตัวเองดีหลังจากนั้นทั้งคู่ก็อีกันอีกครั้งในตอนที่พวกเขากำลังนอนพักไทเลอร์ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะเขากลัวแม่เป็นห่วงก่อนจะไปเขาก็ได้เอ่ยปากขอบคุณฮอลลี่และก็บอกลาเธอเมื่อไทเลอร์กลับมาถึงบ้านเขาก็ได้เปิดดูโทรศัพท์และก็เห็นว่าแม่ของเขาโทรมาและอลิสันเองก็ส่งข้อความมาหาเขาเธอบอกว่าเธออยากคุยกับไทเลอร์ไทเลอร์จึงตอบกลับไปว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะไปหาเธอวันรุ่งเช้าไทเลอร์ก็ไปหาอลิสันที่บ้านในตอนนั้นอลิสันก็ออกมาหาเขาทั้งคู่คุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอลิสันบอกกับไทเลอร์ว่าให้เข้าใจตอนที่เธออยู่ซานฟรานซิสโกเธอเป็นอีกคนหนึ่งเธอคบกับเพื่อนๆที่แย่มากพ่อแม่ของเธออยากให้เธอเป็นเด็กธรรมดาก็เลยพาเธอย้ายมาอยู่ที่นี่ที่เธอไม่บอกไทเลอร์เพราะกลัวไทเลอร์จะหนีเธอไปและแล้วทั้งคู่ก็กลับมาคบกันอลิสันได้บอกอีกว่าที่เธอยังไม่อยากมีเซ็กกับไทเลอร์เพราะว่าเธออยากให้เขารอเซ็กมันไม่เคยมีความหมายจนเธอได้ไม่เจอกับเขาพอไทเลอร์ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกรักเธอทันทีพอไทเลอร์พูดจบอลิสันก็ได้มองตาไทเลอร์แล้วเธอก็บอกว่าเราไม่มีความลับแล้วนะส่วนไทเลอร์ก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานให้เธอฟังเพราะเขาคิดว่ามันผ่านมาแล้วและมันก็จะผ่านไปแต่ทว่าเขาคิดผิดและในวันรุ่งเช้าก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกไทเลอร์กับอลิสันก็ไปโรงเรียนตามปกติในระหว่างนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปเจอกับลีเดียและกิลซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของทั้งคู่ทั้งสี่คนทักทายและแยกย้ายกันไปเรียนแต่ก่อนจะไปอลิสันก็ขอจูบกับไทเลอร์ซึ่งในตอนนั้นไทเลอร์ที่เห็นฮอลลี่เดินมาเขาก็ตกใจและเขาก็รีบพาอลิสันไปเรียนทันทีในห้องเรียนวิทยาศาสตร์อาจารย์ก็บอกกับทุกคนว่าวันนี้จะมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามาเรียนด้วยซึ่งเด็กใหม่ที่ว่านั้นก็คือฮอลลี่นั่นเองและในตอนนั้นเธอก็เดินตรงมาหาไทเลอร์ทันทีแล้วบอกว่าคู่กันไหมแต่ไทเลอร์ก็ได้ถามกลับไปว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ฮอลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกไปว่าจากแค่จะมาเที่ยวแต่ตอนนี้แม่เลี้ยงของเธอให้อยู่ถาวรและเธอก็ได้พูดอีกว่าเธอเห็นไทเลอร์กลับไปคบกับแฟนแล้วเธอได้บอกเรื่องของเราไหมไทเลอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกไปว่าไม่ได้บอกและมันก็จะดีมากถ้าเราไม่ทำให้มันเป็นเรื่องฮอลลี่ก็บอกไปว่าเธอเก็บความลับเก่งเมื่อถึงช่วงพักกลางวันไทเลอร์ก็มานั่งรออลิสันและเพื่อนๆแต่ฮอลลี่ก็ได้เข้ามาตีสนิทกับกิลกิลแนะนำให้ฮอลลี่รู้จักเพื่อนๆในกลุ่มและอลิสันเองก็ได้แนะนำทุกคนให้รู้จักฮอลลี่เช่นกันในตอนนั้นฮอลลี่ก็พูดไปว่าเธอกับไทเลอร์รู้จักกันมานานแล้วหมายถึงตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะทำให้ไทเลอร์มีสีหน้าที่ไม่ดีนักเพราะเขากลัวอลิสันจะรู้หลังจากพูดจบอลิสันก็ได้ชวนฮอลลี่ไปเที่ยววันหยุดและได้ขอเบอร์ติดต่อไว้ด้วยซึ่งในตอนนั้นฮอลลี่ก็ได้ชวนทุกคนไปงานคอนเสิร์ตวงดนตรีร็อกแต่ไทเลอร์ก็ปฏิเสธไป และเขาก็บอกว่าเขาเหนื่อย เขาจะกลับบ้านไปอยู่กับน้องสาว หลังจากนั้นไทเลอร์ก็ได้ส่งข้อความหาเฮลลี่ โดยเขาบอกให้มาเจอกันหลังเลิกเรียน เมื่อถึงเวลาเธอก็มารอไทเลอร์อยู่แล้ว แต่ในระหว่างที่ไทเลอร์เดินมาถึง ก็โดนฮัลลี่ฉุดเข้าไปในลิฟต์และนัวเนียเขา แต่ไทเลอร์ก็ห้ามและบอกว่า เราต้องหยุดเรื่องนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้นมันดีมาก แต่เราต้องหยุด เพราะว่าเขานั้นคบกับแฟนอยู่ ฮอลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ด่าไทเลอร์ว่า หลอกใช้ คนโกหก นายมันคนเฮงซวย นายได้เสียใจแน่ และเธอก็เดินจากไป เมื่อกลับมาถึงบ้าน ฮอลลี่ก็ได้ลงรูป snap กับอลิสันและลีเดีย จากนั้นเธอก็ได้ส่งข้อความพร้อมกับรูปยั่วยวนมาให้ไทเลอร์ และก็บอกว่าขอโทษที่โมโหใส่ก่อนหน้า วันต่อมาที่โรงเรียน ฮอลลี่ก็ได้คุยเรื่องเมื่อวานที่พวกเขาไปดูคอนเสิร์ตกัน ลิเดียได้ถามฮอลลี่ว่าไม่เห็นเธอจะลงโปรไฟล์ ฮอลลี่ก็เลยบอกไปว่า เธอเพิ่งจะลบมันออกไป แต่เมื่อวานนี้เธอก็เพิ่งจะส่งรูปนั้นให้กับไทเลอร์ หลังจากนั้นอลิสันก็บอกไทเลอร์ว่าจะพาสาวๆไปที่ทำงานของเขา ระหว่างที่ไทเลอร์ทำงาน อลิสันก็เรียกให้เขามาดูรูปภาพที่ฮัลลี่ถ่าย ซึ่งก็มีหลายรูปมาก และหนึ่งในนั้นมันก็เป็นรูปช่วงตัวแต่ไม่มีหน้าของไทเลอร์ อลิสันถามว่าใครหรอ ฮัลลี่ก็ตอบไปว่าเรื่องมันยาว ไทเลอร์ที่เห็นแบบนั้นก็มีสีหน้าที่กังวลขึ้นมาทันที หลังจากนั้นลีเดียก็ขอกลับบ้าน ส่วนพวกเขาทั้ง3คนก็ไปหากิวที่ชายหาด ฮัลลี่ชมว่าไทเลอร์กับอลิสันเหมาะกันดี แล้วก็ถ่ายรูปให้ทั้งคู่ อลิสันให้ฮอลลี่เล่าถึงผู้ชายในรูป ซึ่งผู้ชายในรูปนั้นก็คือไทเลอร์นั่นเอง ฮัลลี่เล่าว่าเขาเจอเขาแถวๆนี้นั่นแหละ เห็นเขาครั้งแรกก็คิดไว้เลย ต้องได้เขาแน่นอน จากนั้นเธอก็วิ่งไปหากิว และก็เล่าพร้อมทำท่าทางตามเหตุการณ์เมื่อตอนนั้น เธอเล่าว่าหลังจากนั้นเราก็ไปผับกัน แล้วก็จูบกัน อลิสันงงว่าเธอทำอะไร ส่วนไทเลอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ขอตัวไปที่อื่นเพราะไม่อยากฟัง แต่อลิสันก็บอกให้เขาฟังก่อน แฮร์รี่ก็เลยบอกว่าผู้ชายคนนั้นเฮงซวย และเธอก็ไปจูบกิวต่อ หลังจากนั้นอลิสันก็ได้ชวนฮอลลี่มาที่บ้านของเธอ ทำให้ฮอลลี่ได้เจอรูปอลิสันกับไทเลอร์ อลิสันบอกว่าภาพนี้เธอได้ตอนที่ไปตลาดชาวไร่กับเขา จากนั้นแฮร์รี่ก็ชมว่าไทเลอร์ดูเป็นคนดีจัง อลิสันก็บอกว่าเขาเป็นคนดี และฮอลลี่ก็ถามถึงเรื่องบนเตียงของเขา แอลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าพวกเขายังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก พวกเราจะไปแบบช้าๆ เมื่อได้ยินแบบนั้นอลลี่ก็พูดไปว่า เธอรู้ว่าพวกผู้ชายพอได้แล้วจะเป็นยังไง แต่อลิสันก็เงียบ ทางด้านของไทเลอร์ก็มาส่งกิวกลับบ้าน และได้ขอคุยกับกิว ไทเลอร์ตัดสินใจบอกกิวว่าเขาเคยนอนกับแฮร์รี่มาก่อน เมื่อได้ยินแบบนั้นกิวก็อึ้งไปเลย และเขาก็ได้เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กิวฟัง ซึ่งในตอนนี้ไทเลอร์คิดว่าฮอลลี่กำลังจะปั่นหัวเขาอยู่ ไม่งั้นเขาจะมาตีสนิทกับอลิสันทำไม เธอต้องบอกอลิสันแน่ๆ กิวก็เลยประชดว่า งั้นที่เธอจูบเขาก็เพราะปั่นหัวนายหรอ ไทเลอร์ก็บอกกับกิวว่ามันมีอะไรแปลกๆ และท้ายที่สุด เขาก็ได้ตัดสินใจจะบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับอลิสัน แต่กิวก็บอกว่า นายเพิ่งจะคืนดีกับเธอเองนะ จะบ้าหรอ หลังจากนั้นไทเลอร์ก็ส่งข้อความไปหาอลิสันว่าไปหาเขาได้ไหมมีเรื่องจะคุยด้วย และถามอลิสันว่าฮอลลี่กลับไปหรือยัง อลิสันที่อยู่กับฮอลลี่ตอนนี้ก็แปลกใจ และส่งข้อความกลับไปว่ามีอะไรหรือเปล่า และเธอก็ได้บอกกับฮอลลี่ว่าไทเลอร์ส่งข้อความหาเธอไม่หยุดเลย ซึ่งในตอนนั้นแม่ของอลิสันก็เข้ามาพอดี อลิสันก็เลยแนะนำให้เธอได้รู้จักฮอลลี่ ตกดึกคืนนั้น หลังจากที่แม่ของอลิสันออกไปแล้ว ฮอลลี่ก็พูดว่าเหมือนแม่ของเธอจะไม่ค่อยชอบฉันนะ อลิสันก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอก เป็นเพราะว่าเมื่อก่อน เธอทำตัวเลอะเทอะแม่ก็เลยเป็นห่วง จากนั้นอลิสันก็ส่งข้อความไปหาไทเลอร์ โดยเธอบอกว่าคืนนี้ฮอลลี่จะนอนกับเธอที่บ้าน เช้าวันหนึ่งที่โรงเรียน แม่ของฮอลลี่ก็มาที่โรงเรียน เพื่อจะมาคุยกับครูเรื่องของฮอลลี่ ไทเลอร์เห็นเลยแวะไปทักทายพูดคุยด้วย แม่เลี้ยงของฮอลลี่ก็บอกว่า อย่าบอกฮอลลี่ถึงเรื่องที่เธอมาที่โรงเรียนนะ เมื่อไทเลอร์ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มสงสัย ว่าฮอลลี่ต้องมีอะไรปิดบังอยู่แน่ หลังจากนั้นไม่นานอลิสันที่กำลังเดินคุยกับลิเดีย ลิเดียก็คิดว่าฮอลลี่แปลกๆ เธอพยายามค้นหาข้อมูลใน Google แต่ก็ไม่เจออะไรเกี่ยวกับฮอลลี่เลย และในระหว่างที่พวกเธอกำลังคุยกันอยู่นั้น พวกเธอก็ไม่ได้สังเกตว่าฮอลลี่อยู่ตรงนั้นพอดี จากนั้นอลิสันกับลิเดียก็ไปนั่งรอฮอลลี่ที่โต๊ะ พอฮอลลี่เดินมา เธอก็ยื่นน้ำปั่นให้ทั้งสองคน แต่ในระหว่างที่ลิเดียกำลังกินน้ำปั่น อยู่ๆเธอก็เกิดอาการชักจนตาเหลือก เลือดออกจมูก แล้วก็ตกเก้าอี้ไป ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้อลิสันตกใจมาก เธอรีบตะโกนขอความช่วยเหลือ ส่วนแฮร์รี่ก็นั่งมองอยู่เฉยๆ จนในที่สุดรถพยาบาลก็มาถึง ในตอนนั้นไทเลอร์ก็ได้เข้ามากอดอลิสันเพื่อที่จะปลอบเธอถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อเป็นแบบนั้นไทเลอร์ก็สงสัยว่าแฮร์รี่ต้องใส่อะไรลงไปในน้ำให้ลิเดียกินแน่ๆ เมื่อกลับมาถึงบ้านไทเลอร์ก็ฝันว่าเขาโดนฮอลลี่เอามีดแทง จนเขาตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที แต่มันก็เป็นแค่ความฝัน ณ ที่โรงเรียน ไทเลอร์เดินไปเห็นอลิสันที่กำลังอยู่ที่หน้าล็อกเกอร์คนเดียว เขาก็เลยเดินเข้าไปหาเธอ อลิสันดีใจมากที่เจอเขา เขาบอกไทเลอร์ถึงอาการลิเดีย โดยเธอบอกกับไทเลอร์ว่า หมอบอกว่าในน้ำปั่นมีอะไรผสมอยู่ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ไทเลอร์ก็รู้ได้ทันทีว่าใครเป็นคนทำ ในด้านของฮอลลี่ เธอก็ได้เจอกับแม่เลี้ยงของเธอ ที่ตอนนี้กำลังทำแพนเค้กอยู่ เธอจึงพูดออกมาว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ไม่ดีใจ นึกว่าอยู่นิวยอร์กซะอีก แม่เลี้ยงก็เลยบอกไปว่า พยายามจำไว้หน่อยนะ ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ แต่แฮร์รี่ก็บอกไปว่าจำยาก เพราะว่าพ่อทิ้งทุกอย่างให้คุณหมดแล้ว แม่เลี้ยงก็เลยบอกกับเธอว่า ฉันก็คือของหนู และเธอก็เข้าเรื่องที่ฮอลลี่ไม่ไปหาหมอตามนัด แฮร์รี่ก็เลยบอกว่าแค่ครั้งเดียว แต่แม่เลี้ยงก็บอกว่า2ครั้ง หมอเป็นคนโทรมาบอกเอง และอีกอย่างหนึ่งฮอลลี่ก็ไม่ชอบกินยาที่หมอจัดให้ เพราะมันทำให้อารมณ์ของเธอด้านชา จากนั้นเธอก็เข้ามาบอกกับแม่ว่าหนูเป็นคนที่ใครๆก็รักถ้าไม่มีใครรักหนูยอมตายดีกว่าและก็เอื้อมมือไปหยิบมีดมาหั่นแพนเค้กซึ่งแม่ของเธอก็กลัวกับสิ่งที่เธอเป็นแต่เธอก็ไม่กล้าพูดอะไรหลังจากนั้นฮอลลี่ก็เข้ามาอยู่ในห้องที่มีแต่รูปของไทเลอร์ในห้องนั้นมีข้อความต่างๆเหมือนกับว่ามันเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างแล้วเธอก็จุดเทียนและบอกว่าไทเลอร์คือคนพิเศษวันต่อมาที่โรงเรียนกินก็มาปรึกษาไทเลอร์ว่าฮอลลี่ไม่ยอมคุยกับเขาไทเลอร์ก็เลยบอกว่าเธอเคยมีอดีตที่เราไม่รู้อย่าคิดไปไกลและบอกว่าไม่ต้องคิดมากในตอนนั้นกิวก็มองขึ้นไปบนตึกและเห็นฮอลลี่กับอลิสันคุยกันน่าเครียดไทเลอร์เลยขึ้นไปหาอลิสันและถามว่าเธอเป็นอะไรอลิสันก็เลยบอกกับไทเลอร์ว่าตอนนี้ฮอลลี่ตั้งท้องเธอบอกตรวจมาแล้ว4 รอบไทเลอร์อึ้งกับสิ่งที่ได้ยินด้วยความที่อลิสันเป็นห่วงฮอลลี่เธอก็เลยบอกว่าขอตัวก่อนเพราะฮอลลี่ต้องมีเพื่อนในระหว่างที่อลิสันไปอยู่กับฮอลลี่ไทเลอร์ก็ส่งข้อความหาเธอแต่เธอก็ไม่ตอบวันต่อมาในขณะที่ไทเลอร์นอนอยู่ในห้องเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนน้องสาวคุยกับใครสักคนเขาก็เลยลงไปดูและก็พบว่าน้องสาวของเขากำลังคุยกับฮอลลี่นั่นเองจากนั้นไทเลอร์ก็รีบลากฮอลลี่ออกมาจากบ้านก่อนจะออกมาฮอลลี่ก็ได้ชมน้องสาวของเขาว่าน่ารักทำไมไม่พาแฟนมาด้วยล่ะไทเลอร์ก็เลยสวนกลับไปว่าเธอไม่ใช่แฟนฉันฮอลลี่ก็บอกไปว่าฉันไม่ใช่แฟนนายฉันเป็นแค่อีตัวที่นายทำท้องแล้วทิ้งไทเลอร์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าเธอต้องการอะไรฉันเพิ่งจะอายุ17 ปีดูบ้านฉันสิเธอคิดว่าฉันจะดูแลเธอกับลูกได้ไหมเหมือนกับว่าตอนนั้นไทเลอร์คิดว่าเขาทำฮอลลี่ท้องฮอลลี่ก็เลยบอกกับเขาว่านายไม่ต้องทำอะไรเลยฉันรู้ว่านายรักฉันแต่ตอนนี้นายยังไม่รู้ตัวเพราะว่านายมีแม่นั่นอยู่แต่ไทเลอร์ก็ตอบกลับไปได้เจ็บมากกว่าเขาบอกว่าไม่ใช่เขาไม่ได้รักเธอเรื่องที่เกิดขึ้นเขาพลาดเองและไทเลอร์ก็เดินหันหลังและจะกลับเข้าบ้านแต่ฮอลลี่ก็เข้ามากอดและบอกว่าฉันรู้ว่านายรักฉันยังไม่ทันจะพูดจบเธอก็โดนไทเลอร์ผลักจนล้มลงและไทเลอร์ก็ยังบอกอีกว่าอย่ามายุ่งกับฉันตกดึกคืนนั้นฮอลลี่ก็ไปหาอลิสันที่บ้านและได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เธอฟังเมื่อได้ยินแบบนั้นอลิสันก็เสียใจมากส่วนด้านไทเลอร์เขาก็ได้มาเยี่ยมลิเดียที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลไทเลอร์ได้บอกกับลิเดียว่าสงสัยไหมว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุลิเดียก็เลยบอกว่าเธอกับอลิสันกินน้ำเหมือนเดิมทุกวันส่วนฮอลลี่ที่เอาน้ำมาให้ครั้งเดียวก็เกิดเรื่องขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนั้นไทเลอร์ก็เลยเล่าเรื่องของเขาทั้งหมดให้ลิเดียฟังเมื่อลิเดียได้รู้เธอก็ตกใจมากและเธอก็บอกไทเลอร์ให้ไปบอกกับอลิสันและในคืนนั้นไทเลอร์ก็โทรไปหาอลิสันแต่เธอก็ไม่รับเขาก็เลยฝากข้อความให้มาเจอกับเขาที่ชายหาดในวันพรุ่งนี้เช้าวันถัดมาไทเลอร์ก็ไปรออลิสันที่ชายหาดเมื่อเธอมาถึงทั้งสองคนก็ได้คุยกันไทเลอร์ก็ได้สารภาพว่าเคยมีอะไรกับฮอลลี่อลิสันที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า ฉันรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว แล้วเธอก็บอกว่าไทเลอร์เป็นคนโกหก ฉันไม่รู้ว่าอะไรเธอพูดจริงบ้าง อลิสันเธอเสียใจมาก และเธอก็บอกว่าไม่ต้องมาคุยกันอีก หลังจากนั้นฮอลลี่ก็ส่งข้อความมายั่วประสาท โดยข้อความบอกว่าอย่าโมโหสิที่รัก ทีนี้เราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ไทเลอร์ที่ได้อ่านแล้วก็ตอบกลับไปว่า มันไม่มีวันนั้นหรอก ระหว่างนั้นฮอลลี่ก็ส่งข้อความมาเรื่อยๆ แต่ไทเลอร์ก็ไม่ตอบ เช้าวันต่อมา ไทเลอร์ก็ไปเรียนตามปกติ ในระหว่างที่เรียน ฮอลลี่ก็เดินเข้ามา และบอกกับไทเลอร์ว่า เขาต้องเสียใจแน่ที่ไม่ตอบข้อความเธอ หลังจากนั้นครูก็มาเรียกไทเลอร์ให้ไปหา และบอกกับเขาว่า เธอโดนพักเรียนไม่มีกำหนด เพราะมีนักเรียนหญิงที่ชื่อว่าอลิซาเบธได้แจ้งความลงบันทึกประจำวัน ว่าเขาถูกเธอทำร้าย หลังจากนั้นไทเลอร์ก็กลับมาหาข้อมูลเกี่ยวกับฮอลลี่ และในเว็บก็แสดงให้เห็นถึงวีรกรรมต่างๆของแฮร์รี่ ระหว่างนั้นฮอลลี่ก็ส่งข้อความมาบอกเขาว่า ทีนี้สนุกหรือยัง ไทเลอร์ก็เลยบอกกลับไปว่า รู้แล้วว่าเธอคือใคร พร้อมกับส่งเว็บที่เจอให้เธอดู เมื่อเธอได้อ่าน เธอก็ตอบกลับมาว่า แจ๋ว รู้ไหมฉันจะทำอะไรต่อ ไทเลอร์ก็ไม่ได้ตอบอะไร ในด้านของอลิสัน ตอนนี้พ่อแม่ของเธอออกไปเที่ยว เธอก็เลยต้องอยู่บ้านคนเดียว และในตอนนั้นไทเลอร์ก็ส่งข้อความมาหา แต่เธอก็ไม่ตอบ และแฮร์รี่ก็โทรมาพอดี อลิสันเลยตัดสินใจรับโทรศัพท์ และก็คุยกับฮอลลี่ เธอบอกกับอลิสันว่าจะอยู่ข้างๆเธอเอง และก็มีเสียงเดินเข้ามาในบ้านทำให้อลิสันลุกไปดู แต่ในตอนนั้นอลิสันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ฮอลลี่ได้แอบเข้ามาในบ้านของเธอแล้ว จากนั้นเธอก็โดนฮอลลี่จับปิดปาก และส่งรูปให้ไทเลอร์ดู เมื่อไทเลอร์ได้เห็น เขาก็รีบโทรหากิล และบอกว่าจะไปที่บ้านของฮอลลี่ ให้ตามไปช่วยเขาด้วยฮอลลี่พาอลิสันมาที่บ้าน และก็มัดเธอติดกับเก้าอี้ อลิสันถามฮอลลี่ว่าทำแบบนี้ทำไม ฮอลลี่ก็บอกไปว่า ฉันก็หลอกใช้เธอเหมือนที่เธอทำกันไง เธอก็เชื่อฉันทุกอย่าง แต่ไม่เชื่อไทเลอร์ อลิสันก็บอกไปว่า ฉันคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก และบอกอีกว่าถ้าเธอปล่อยฉัน ฉันจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร พอฮอลลี่ได้ยินแบบนั้น เธอก็บอกกับอลิสันว่า มันสายตั้งแต่ฉันเจอเขาแล้ว เขาได้หัวใจของฉัน และฉันก็ได้หัวใจของเขา อลิสันที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกไปว่า ให้ไปถามไทเลอร์ดู แต่แฮร์รี่ก็บอกว่าไม่ต้องถามหรอก ฉันรู้ว่าเขารักฉัน อลิสันก็บอกไปว่า เขาไม่ได้รักเธอหรอกทำให้ฮอลลี่ไม่พอใจ เธอจึงตบอลิสันไปหนึ่งดอก ในตอนนั้นแม่เลี้ยงของแฮร์รี่ก็มาพอดี แฮร์รี่ก็บอกกับอลิสันว่า เธอต้องได้เห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็น หลังจากนั้นฮอลลี่ก็เอาเทปมาปิดปากเธอ แม่เลี้ยงของแฮร์รี่ที่เดินเข้ามาเห็น เธอก็รีบเข้ามาช่วยอลิสันทันที แต่ในระหว่างนั้นฮอลลี่ที่แอบอยู่ข้างหลัง เธอก็เอาถุงพลาสติกมาครอบหัวแม่เลี้ยงของเธอ จนเธอขาดอากาศตายในที่สุด และในตอนนั้นไทเลอร์ก็ขับรถมาถึงบ้านของแฮร์รี่พอดี เมื่อแฮร์รี่ได้เจอไทเลอร์ เธอก็สั่งให้ไทเลอร์พูดประโยคเหมือนที่เจอกันครั้งแรก แต่ไทเลอร์ก็ถามอย่างเดียวว่าอลิสันอยู่ที่ไหน เธอทำอะไรเขา แต่แฮร์รี่ก็ไม่ยอมบอก ไทเลอร์ก็เลยเดินไปหาเอง จนไปเจอกับห้องห้องหนึ่ง พอเขาเปิดเข้าไปในห้องนั้น เขาก็ได้เจอกับรูปตัวเองที่ถูกเอามาตั้งเหมือนทำพิธีบูชายัญ จากนั้นเขาก็กลับมาถามแฮร์รี่อีกครั้งว่าอลิสันอยู่ที่ไหน ในตอนนั้นเลือดก็ได้หยดลงมาจากเพดานทำให้ไทเลอร์หันไปดู ผลปรากฏว่าอลิสันได้รับบาดเจ็บจนหัวแตก เลือดของเธอหยดและเธอก็ถูกห้อยอยู่บนเพดาน เมื่อเป็นแบบนั้นไทเลอร์จึงรีบช่วยเธอทันที ระหว่างนั้นฮอลลี่ที่ยืนมองก็เกิดความอิจฉา เธอจึงไปเอาปืนมากะจะยิงทั้งคู่ ในตอนที่ไทเลอร์ช่วยอลิสันได้แล้ว พวกเขาก็พยายามหาทางออก แต่ทว่าประตูก็ถูกล็อก ซึ่งในตอนนั้นไทเลอร์ก็คิดได้ว่าในห้องนอนของเฮนรี่มีประตูทางออก เขาก็เลยรีบไปที่นั่นทันที แต่ในระหว่างนั้นเขาก็ได้เจอกับศพแม่เลี้ยงของเฮนรี่ ไทเลอร์จึงเดินมาดูด้วยความสลดใจ และก็รีบพาอลิสันออกมาจากบ้านทันที พอทั้งคู่ออกมาจากบ้านได้ ฮอลลี่ก็ออกมาพร้อมปืนเช่นกัน และก็จ่อปืนไปที่อลิสันกับไทเลอร์ ไทเลอร์บอกกับฮอลลี่ว่าเรื่องทุกอย่างมันผิดที่ตัวเขาคนเดียว อย่าไปลงที่อลิสัน ฮอลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ตอนแรกเธอจะไว้ชีวิตอลิสัน แต่เธอขวางไปซะทุกอย่าง และเธอก็ด่าไทเลอร์ว่าคนโกหก ในระหว่างที่เธอจะยิงทั้งคู่ กินก็เข้ามาเจอ และก็เรียกชื่อทุกคนพอดีทำให้ฮัลลี่ลั่นไกไปโดนไทเลอร์จนล้มลง จากนั้นเธอก็หันไปยิงกิวที่บันได แอลิสันก็เลยใช้จังหวะนั้น เอาท่อนเหล็กแทงอลี่จนตกน้ำไป และก็รีบวิ่งมาดูไทเลอร์ที่นอนเจ็บอยู่ หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็พากันมาถึง ส่วนแฮร์รี่ที่ยังไม่ตาย เธอก็อยู่กับตำรวจ และเธอก็บอกตำรวจว่า อย่าทิ้งหนูไปไหนนะ ซึ่งตำรวจก็สัญญา ส่วนไทเลอร์ที่ยังไม่ตาย เขานั้นก็ได้รับบทเรียนเรื่องความรัก จากนั้นเขาก็ได้พาอลิสันและเพื่อนๆ ไปงานวันเกิดของน้องสาวทำให้ครอบครัวของเขาได้รู้จักกับอลิสันมากขึ้น และเรื่องราวของ You Got Me ก็ได้จบลง ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก IMDb ไปแค่ 4.7 คะแนน และสุดท้ายหากมีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ถ้าหากดูแล้วชอบใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ